เรียกได้จ้ะชิมฟรีด้วยจ้า
ชิมแล้วเป็นไงพี่
ชิมได้จ้ะ ชิมไงชิมไง เอาชิมฟรีจ้า
เป็นไงครับ
อร่อย
กรอบดีกรอบ เป็นไงครับ
อร่อยอยู่
กรอบไหม
กรอบ
เป็นไงครับ
อร่อยมากค่ะ
กรอบไหม
กรอบมาก
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
กรอบไหม
กรอบมากเลยค่ะ
พี่เตี้ยเอามาจากโลครับเนี่ย
ประมาณ300 โลจ้ะ
เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะ
บิวตายไทเลย
สวัสดีครับทุกคนบิวต่ายไทเลยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ตลาดนัดหนองค้อนะครับ ตลาดที่นี่ก็จะมีทุกเช้าเลยนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ผมพาทุกคนมาที่นี่ ผมจะพาทุกคนมาดูร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านแคบหมูทอดหรือว่ากากหมูทอดนะครับ พี่เขาจะทอดแบบสดๆใหม่ ๆ เลยนะครับ แล้วเท่าที่ไปดูมาแล้วไปแอบส่องมาแล้วนี่คือ พี่เขาเอามาตั้งเยอะเลย ผมไปชิมมาแล้วนะครับ กรอบอร่อยเลยแหละไปดูกันครับว่าแคบหมูของพี่เขาจะเด็ดจะอร่อยขนาดไหน แล้วที่ไปที่มาของสูตรแคบหมูเขาเนี่ยเขาได้มายังไง ไปติดตามชมกันนะครับ ไปครับไปครับไปครับไป
ตักให้50ไม่ต้องรับ ตักเลยไม่ต้องรับ เนาะ เฮ้ย มันก็ป่าช้าตรงนั้นนะ
ติดเนื้อเยอะเที่ยวนี้จะออก
พี่กินบ่อยเหรอพี่
อ๋อครับ
อร่อยเหรอ
กินกับน้ำพริกเผาเนี่ยอร่อยครับ
น้ำพริกเผาอร่อย
ใช่ครับ
มันกรอบนานไหมพี่เอาไปเก็บไว้กรอบนานไหม
ถ้าเอามากินน้ำพริกเผาได้อร่อยมากเลยครับ เพราะอาทิตย์ที่แล้วผมก็ซื้ออยู่ตรงนู้นนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ชิมฟรีเลยจ้ะ
ครับ30 บาท 30 40
ต้องรัดเองมันยังร้อนอยู่ หนังยางติดไป รอให้เย็นก่อนนะจ๊ะ
หยิบได้ชิมฟรีนะครับกรอบอร่อยแซ่บนัวครับ หยิบได้ชิมฟรีนะครับกรอบอร่อยแซ่บนัวครับ เอาลูกค้าชิมดูก่อน ให้ชิมฟรีครับ
หยิบแม่
เอา หยิบเลย
ชิมเลยนะพ่อเด้อ ฮ้อน
นะครับ
มันยากมันฮ้อน
หยิบได้ชิมได้นะครับ
หยิบได้ชิมฟรีจ้า ไม่ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจโลด บ่น้องนี่แหละตะกี้อยู่นู่น เอาซองบ่ค่ะ ลูกนี้อะ นอกนี่ มีแถวมีหลัง
หยิบได้ชิมฟรีนะครับ
มันเป็นนั่นจอนไหมจ้ะ ว่าที่มาคุยใส่ได้มื้อนั้น
เดี๋ยวพี่แกงอะเดี๋ยวซื้อไปแกง ให้เพื่อน
เป็นไงครับ ชิมแล้วเป็นไง
อร่อยครับ
กรอบไหม
กรอบครับ
กรอบเนาะ
ครับ
ติดใจไหมครับ
ครับ
รสชาติเป็นไง
รสชาติอร่อยเลย
อร่อยเลย <laughs> ขอบคุณครับ เนี่ยครับ คนกำลังรุมเลยตอนเนี้ย ทอดสดใหม่กรอบๆเลยนะครับ เนี่ยแต่ละคนชิม
นะคะชิมฟรีจ้า ชิมฟรีขอชิมไปกินนะ เอาเลยจ้ะสองชิ้นก็ได้
ได้ชิมฟรีหยิบเลย
มาทุกอาทิตย์จ้า ตรงนี้เนาะ
ชิมนะครับหยิบชิมนะครับ เอาลูกค้าชิมก่อน
ชิม
ไม่รู้ว่าร้อนไม่ร้อนนะเอาแกงอ่ะ นั่นแหละ
เป็นไงครับ
กรอบอร่อย
รสจะมีรสชาติอะไรใช่ไหม
มีรสชาติ นุ่มๆกรอบๆเค็มๆหน่อย
ลูกค้ารีวิวให้เลยนะ
ๆลูกค้ารีวิวให้
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคุณโยมนะ บุญกุศลเราจะได้เต็มที่นะคุณโยมนะ
หยิบชิมได้อีกเด้อจ้า
ด้านซ้ายก็ดีด้านขวาก็ดีก็ขอเชิญนะคุณโยมนะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันต่อนะคุณโยมนะ การสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนกับเรามาส่งศพทรัพย์ของเรานะ ที่หอยเยียทรัพย์ภายในของเรานะคุณโยมนะ ทรัพย์อันนี้จะไม่สูญหายไปไหนนะคุณโยมนะขโมยก็โจรก็มาปล้นมาจี้เราไปไม่ได้นะคุณโยมนะ จะมากน้อยก็ตามตลอดฟ้าได้ทุกคนทุกแห่งนะคุณโยมนะ นางวิสาขานะคุณโยมนะ นางวิสาขานี่ตลอดชอบถึงกับนางไม่เคยได้ตกนรกเลยนะนางได้ท่องเที่ยวไปกับมนุษย์กับสวรรค์เท่านั้นเองนะคุณโยมนะ ของไข่มีดาบได้ก็
เรียกได้จ้ะชิมฟรีได้จ้า
เราใช้ทานนะ
ชิมแล้วเป็นไงพี่
มีคำหัวโครงหรือคำ
อร่อยนะ
กินได้หมดทุกคนนะคะ
เป็นไงเจ๊
สาธุสาธุ
กรอบอร่อยไหม ถ้าใครได้ชิมก็จะบอกว่าอร่อยนะครับ รสชาติกรอบๆมันๆ เค็มๆนิดๆมีรสชาติติดแล้วนะครับเอาไปกินกับน้ำพริกเอาไปกินกับส้มตำได้เลย เนี่ยครับข้างหลังพี่เขาได้ขายเรื่อยๆเลยนะ ไอเดียในการขายนี่สำคัญนะครับ
การทำบุญนั้นจะต้องทำกับผู้มีศีลนะคุณโยมนะ ใช้ อานิสงส์เต็มที่นะคุณโยมนะผู้มีศีลคนดีและ ก็เป็นเนื้อนาบุญของคุณโยมเองนะคุณโยมนะช่วยกันนะคุณโยมนะมาร่วม บุญร่วมกุศลกันต่อนะคุณโยมนะ การบุญเราก็ต้องอธิษฐานให้ดีนะคุณโยมนะ อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ เราจะได้อานิสงส์เต็มที่นะคุณโยมนะ ซ้ายก็ดีด้านขวาก็ดีก็ขอเชิญนะคุณโยมนะมาร่วมด้วยช่วยกันมาร่วมทำบุญกันครับ
เนี่ยครับบรรยากาศในตลาด
สร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนนะคุณโยมนะ
ก็จะมีเสียงดังจอแจจอแจอย่างเงี้ยครับ
มาช่วยกันตลาดครับ
ไปเรื่อยๆนะครับพี่เขาขายดีนะ
ตามอัธยาศัย
ตอนนี้พี่กำลัง
ของเรานะคุณโยมนะช่วยกันนะคุณโยม
ขึ้นไม่ทันละ
แคบหมูนะจ้าใหม่ๆเลยจ้า
นะ สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีส่วนตัว อยากดูเราก็ตักไว้ผักบุ้งก็ได้นะโยมนะ เดี๋ยวต้องขอเชิญนะโยมนะร่วมกันบริจาคทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังของ
กินได้นะจ๊ะ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนเข้ามาร่วมบุญกุศลกันก่อนนะโยมนะ
อย่าเอาเปล่า อย่ากินเยอะนะ
เป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อย
ชิมได้จ้ะ เอาเลย ตามนี้กินฟรีจ้ะเอามากตอนไหน
นี่ครับการขายอีกอย่างหนึ่ง ต้องกล้าให้ลูกค้าชิมนะครับ ถ้าของเขาไม่อร่อยจริงเนี่ยไม่กล้าให้ลูกค้าชิมในขนาดนี้ พี่ชิมแล้วเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยเลยไหม กลับมาซื้อซ้ำไหม
จ้ะ อาทิตย์หน้ามาอีก
ชิมได้จ้ะ ชิมเนี่ยชิมเนี่ย
เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยไหม กรอบเลยนะ ชอบกินไหมกากหมูอย่างเงี้ย
กรอบดีกรอบ
อร่อยไหมครับรสชาติเป็นไง
อร่อยครับใช้ได้เลย
ปกติเราเคยเจอกากหมูเป็นอย่างนี้ไหม มันจะเหนียวกว่านี้ใช่ไหม
ครับครับ
แต่นี่รสชาติแบบ กรอบๆเลยใช่ไหมครับ
กรอบ มันดี
ดูนะครับลูกค้าเข้าร้านนี่แบบต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นไงครับ
อร่อยอยู่
กรอบไหม
กรอบ
เหนียวไหม
ไม่
ไม่เหนียวเลยนะ รสชาติล่ะครับเป็นไง
มัน กลมกล่อมอยู่
กลมกล่อมเลยเนาะ
ใช่ 100จ้ะ
อยากได้กระแต
อร่อยมากค่ะ
เป็นไงครับ กรอบไหม
กรอบมาก
รสชาติล่ะครับ
อร่อยค่ะ กรอบพอดี
พอดีเลยนะ เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
กรอบไหม
กรอบมากเลยค่ะ
ไม่เหนียวเลยใช่ไหม
ไม่เหนียวค่ะ
มีรสชาติเลยใช่ไหมครับ
อร่อยอร่อย รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ หนูเอาถุงหนึ่งค่ะ
อากาศก็ร้อนนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยคนกำลังเข้ามาซื้อเยอะเลย พี่เขาให้ชิมฟรีแล้วนะครับพอชิมแต่ละคนบอกว่ากรอบอร่อยเลยแหละ เนี่ยครับไอเดียขายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละอาชีพแต่ละไอเดียขายไม่เหมือนกันทอดกรอบใหม่ พี่เขามาตั้งเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามดูนะครับว่าวันนี้พี่เขามากี่กิโล
จ้า
สวัสดีครับแม่ค้า
ดีค่ะ
พี่เตี้ยเนาะชื่อพี่เตี้ยเหรอครับ
จ้าแค่พี่แก้ก็ได้
เขาเรียกอะไรเนี่ยอันเนี้ย
แค่หมูก็ได้กากหมูก็ได้จ้ะแค่หมูสดสั้น
แคบหมูสด
จ้า
หรือกากหมูเนาะไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงนะครับเนาะ
เรียกกากหมูก็ได้แค่หมูก็ได้จ้ะ
เราพี่เตี้ยได้แบบสูตรมาจากไหนครับเนี่ย
พูดว่าจ้ะ ไอ้แม่เฮ็ดจ้ะดั้งเดิมตั้งแต่แม่พาเฮ็ดคุณพ่อแม่เฮ็ดมาก็เลย ตามฮอยเพิ่นจ้ะฮอยเพิ่นพ่อก็เสียแล้วล่ะก็เลย ยึดอาชีพเพิ่น
โอ้นี่เฮ็ดอาชีพนี่มาตั้งแต่ต้นเลยบ่ครับ
แม่พ่อแม่เฮ็ดมาจ้ะก็เลยมา
แต่ก่อนขายอยู่ไส
อยู่หนองบัวจ้ะ
โอ้หนองบัวลำพูบ่ครับ
แม่น
แล้วเราสูตรเฮาก่อนสิมาทอดนี่เฮา ทอดมาก่อนระดับหนึ่งบ่ครับหรือจังได
ทอดมาก่อนจ้ะรีดน้ำมันก่อนดิรีดน้ำมันมาแล้วเขาก็นี่มันจะเป็นแบบนี้บ่รีดน้ำมันมาแล้วแล้วเขาก็รอมาทอดกรอบทีเดียวจ้ะ
ครับ พี่เตี้ยเอามาจากโลครับเนี่ย
ประมาณ300 โลจ้ะ
300 โลอ๋อ
300 กิโล
ผมเห็นมีอีกสาขาหนึ่งลูกสาวอยู่หุ่น
แม่นจ้ะอันนั้นลูกสาว
มานำกัน
อยู่ใกล้ได้จ้ะนะมานำกันลูกสาวกับลูกเขยจ้ะก็เลยสืบต่อกันไปให้ลูกให้หลานเรื่อยๆคือแม่ขายนั่นล่ะ
มานำกัน อ๋อ เราพี่เตี้ยขายอยู่ไสเนี่ยครับเนี่ย
ขาย
ตลาดหนองค้อหลักๆ
ค่ะตลาดหนองค้อตลาดโดมจ้ะอ่าวอุดม ตลาดนวลจันทร์ที่มุมเมืองจ้ะจ้ะแล้วก็สนามบินจ้ะเกียร์จ่าพัด
แล้วพี่เตี้ยขายยังไงครับ
ขีดละ30 บาทจ้ะจ้ะถ้าเอาเยอะก็ลดอยู่จ้ะก่อนยังไม่ทอดขายเท่าไหร่ถึง250 250จ้ะ
เก็บไว้ได้นานไหม
นานก็ได้เป็นครึ่งเดือนอยู่ค่ะ
ไปเก็บอุณหภูมิปกติหรือว่าเก็บในตู้เย็น
เก็บปกติค่ะเก็บปกติขอฝากด้วยนะคะแคบหมูสดค่ะของพี่ตึงค่ะ
เนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง เอานะเอาละเอาเรียบร้อยแล้วไม่มี 5 4 3 2ใช่ไหมได้มาแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูเขาเรียกกากหมูหรือว่าแคบหมูนี่แหละครับแต่ถ้าเป็นอีสานบ้านเฮาเนี่ยเชื่อว่ากากหมูครับ
กดแล้ว
แต่ภาคกลางก็อาจจะเป็นแคบหมูแต่พี่เขาเป็นคนอีสานนะเป็นคนหนองบัวลำพู เพิ่งมาขายที่ชลบุรีเนี่ยครับ ขายวันละ300 โลมีที่ไหน300 โลครับเนี่ยเอามาวันนี้ เนี่ยครับ ทอดกรอบๆเด้งๆเลยยิ่งเย็นยิ่งกรอบเลย เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะ
โอ้เสียง
อย่างถึงโน่นนะ
อยู่นี่ก็ได้ยิน
กรอบมากเลยอ่ะปกติเรากินกากหมูนะต่ายเคยเจอจะเหนียวใช่ไหม เหนียวและแข็งใช่ไหม
ใช่อันนี้เขาปรุงรสไหมพี่บิว
แต่นี่ไม่ใช่นะครับ ปรุงรส
อ๋อ
จะมีรสชาติออกเค็มนิดๆนัวๆเลยล่ะไม่ใช่เค็มเลยอ่ะ ส่วนใหญ่แฟนคลับเขามาจากอ่าวอุดมทั้งนั้นเลยเจอเมื่อกี้น่ะบางคนไม่เคยกินนะครับ เขาให้ชิมปุ๊บนี่ซื้อปั๊บเลยเนี่ยครับดู มันจะมีหนังด้วยนะเห็นไหม ติดเนื้อติดหนังนิดๆปกติเราจะเหนียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดู
เสียงดังฟังชัด
ถึงไหม
ถึง
โอ้โหเสียงอะกรอบมากๆเลยอ่ะพี่แกยังไม่ขายแฟรนไชส์นะครับป้ายร้านยังไม่มีนะตอนนี้ถ้าอยากอุดหนุนก็มาที่หนองค้อนะครับเนี่ยหนองค้อจะมีทุกเช้าวันอาทิตย์เลย ดูครับ
กินกับส้มตำ
หนาๆนะชิ้นหนาๆนะครับไม่บางเลยนะ แต่ฟังเสียงนะ ดู กรอบอ่ะ <laughs> เด็ดมากๆเลยครับ100คุ้มไหม
ได้เยอะเลย
พี่จะขายโลละ300นะครับถูกมากด้วย อร่อย